ตลาดนัดน้ำยืน วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยังอีกจักบาทจ้ะ แบบนี้นะ แตกวันนี้
ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนี้งาม
<laughs>
จ้าไม่กินละสิบบาทจ้า
อันนี้คือหนวดปลาหมึกนะครับ อันนี้คือหนวดปลาหมึก ค่ะ
ใจเดินมากคุณพ่อคุณแม่ให้บ้างก็ได้พี่น้อง ที่ผ่านไปผ่านมาเด้อคุณพ่อคุณแม่จ้า จ้า อุปการเกิดมาแล้วเนาะเกิดเป็นกะลาบรรยากาศ อันมารักทุกคนเราใจ ตาเพียรักใจ ให้โชค กับ ในกันเป็นสี ว่าเป็น ว่าเป็นข้างน้ำ ในป่าไป ขันอยู่ใน กา ในหยาดมันแอน ในหยาดมันแอนที่เขา อันขันแม่ไทยเขาเสนอพี่น้องผู้น้องไม่พี่น้องพี่น้องพี่นักชาบ่ให้เนื้อจากมาเพื่อตามหาผู้ก่อน กับยา โส สมมติว่ารับกับผู้สาวมารับคนว่าสั่นไปรับกับของผู้เดียวเรื่องตามตลาดนัด เรา ตรงกันเออน้อง อ่าบอกให้พี่น้องสนุกเพื่อนบ่มีความขยับนะครับผมนะ อย่าถือสาหาความมาหลอกมาลำเด้อหาผมมาผิดต่อผ่านเด้อ ท้ายได้ครับพันโลก อ่าท้ายเฮี้ยงได้เด้อครับก็ได้สงวนเด้อครับเด็กเขามีผู้หวังผู้เบา ขอจุดสาวเพียงปลาเนี่ยนะสาวคลองไทย สาวคลองไทยบ่มีกับสาวสาใหญ่เนี่ยนะเนื้อนี่ละว่าสันเพียงปลาขายว่าสัน มาบัดนี้ครับพอปานน้ำฟ้า แม่นจะกินอะไรมาสังผิวเอียงคือใคร เราไม่เห็นสาวคลองไทยที่เลยแต่เป่าไม่เห็นเจ้าเพียงงาม ตรงนี้จะได้เห็นตาตรงนี้จะได้เห็นตาลำพัง เป็นทางฟ้าเผย มาที่ไร มองเห็นเธอตกตะลึงตั้งแต่เด็กอ่อนกับตัวเจ้าโดดเด่นไม่เห็นเจ็บหัวใจดีแทบตาย ให้ก็เคย เราให้ความหวัง
โอ้ยนางแบบคือขี้คร้านแท้มื้อนี้ย่างอีดี
คุณมารู้เราพาใจ
จากกายได้จาก
โอเค
เอายี่สิบบาท ยี่สิบมา ยายว่ายี่สิบมาหน่อยหนู
ถือเอา